残风叶落，寒雪。
ค่ำคืนกลับมาเยือนจวนแม่ทัพรถม้าแล่นเข้าสู่ลานภายในอย่างเงียบงันหานจินหลงก้าวลงจากรถอย่างเคยแต่สายตานั้นไม่อาจซ่อนความครุ่นคิดไว้ได้บ่าวไพร่ต่างรีบออกมาต้อนรับแต่เขาเพียงโบกมือไล่เบาๆแล้วเดินตรงเข้าห้องหนังสือเสียงประตูปิดดังปังตามด้วยเสียงถอนหายใจหนักหน่วง เขาทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ในมือเขายังกำหยกครึ่งเสี้ยวเอาไว้แน่นเด็กนั่นชื่ออะไรนะอี้เฉินสายตาเขาจ้องมองหยกในมือก่อนที่ความคิดจะล่องลอยกลับไปยังแววตาใสซื่อของเด็กชายแววตานั้นคล้ายกับเขาเสียจนไม่อาจละสายตาได้มันเป็นไปไม่ได้หรือว่า เขาลุกขึ้นนำหนกทั้งสองครึ่งมาทาบกันพอดิบพอดีเหมือนชิ้นส่วนหัวใจที่กลับมาบรรจบหานจินหลงกำมือแน่นขมวดคิ้วอย่างเคร่งเครียดความสับสนผสมความหวังเริ่มประตูในอกหากหยกนี้คือของนางจริงๆแล้วเด็กนั่นเขาก้าวออกจากห้องโดยไม่พูดไม่จาเดินผ่านบ่าวไพร่ที่ยืนงุนงงไม่กล้าเอ่ยถาม ตรงไปยังห้องบัญชาการของทหารคนสนิทเตรียมม้าสำหรับข้าตอนเช้าและให้คนไปสืบว่ามีใครย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านชายป่าภาคใต้ในช่วงสองปีนี้บ้างข้าต้องรู้ให้ได้น้ำเสียงเด็ดขาดนั้นแฝงความร้อนรุ่มไม่ใช่แค่ความสงสัยแต่เป็นแรงผลักจากหัวใจที่เฝ้ารอการเติมเต็ม เสียงเปิดประตูเบาๆดังขึ้นเมื่อเด็กชายอี้เฉินกลับเข้ามาในบ้านไม้เล็กหลังนั้นบรรยากาศยามเย็นอบอุ่นด้วยแสงเทียนและกลิ่นอาหารจางๆอี้เฉินเจ้าไปที่ไหนมาแม่รอกินข้าวกับเจ้าอยู่นานนะเสียงของไปซินเอ๋อแว่วออกมาจากครัวเล็กๆด้านในเมื่อเห็นบุตรชายกลับมาถึงนางรีบวางถ้วยน้ำแกงและรุดเข้าหา อี้เฉินยิ้มกว้างทันทีแล้วตอบอย่างมีไหวพริบข้าแค่เดินเล่นแถวแถวลำธารแม่ข้าไม่ได้ไปไกลนักอากาศดีมากเลยแม่ในตาใสแจ๋วหลบเลี่ยงสายตาของนางอย่างแนบเนียนแต่ไปซินเอ๋อเป็นแม่คนนางสังเกตลูกได้เสมอ และทันใดนั้นนางก็เหลือบเห็นว่าหยกครึ่งเสี้ยวที่ห้อยอยู่ที่คอลูกชายหายไป อี้เฉินหยกของเจ้าล่ะของที่แม่ให้ไว้เจ้าเก็บไว้เสมอไม่ใช่หรือเสียงนางอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความกังวลเด็กชายสะดุดกับคำถามดวงตากระพริบสองสามครั้งก่อนตอบอาข้าคงทำตกตอนเดินเล่นนั่นแหละแม่พรุ่งนี้ข้าจะไปหาดูอีกทีไปซินเอ๋อนิ่งเงียบลงดวงตานางยังจับจ้องใบหน้าลูกชาย สายตานางคล้ายจับได้ว่าเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็เพียงถอนหายใจ สายตานางคล้ายจับได้ว่าเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็เพียงถอนหายใจได้สิแต่สัญญากับแม่นะว่าคราวหน้าอย่าเดินเล่นคนเดียวลึกเกินไปอีกมันอันตรายอี้เฉินยิ้มแย่ๆแล้วพยักหน้ารับข้าสัญญานางลูบศีรษะลูกเบาๆแล้วจูงมือไปยังโต๊ะอาหาร มากินข้าวเถอะแม่ทำซุปที่เจ้าชอบไว้ด้วยนะเด็กชายยิ้มกว้างอีกครั้งแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเพราะเขากำลังมีความลับที่แม้แต่แม่ของเขาก็ยังไม่รู้แสงแดดลอดผ่านเรือนยอดไม้ลงมาเป็นลำบางๆทาบไล้พื้นดินกลิ่นหญ้าอ่อนปนกลิ่นไอดินชื้นยังอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ หานจินหลงยืนพิงต้นไม้อย่างสงบนิ่งมือกอดอกสายตาจ้องมองไปยังทางเดินเล็กๆที่คดเคี้ยวผ่านพุ่มไม้ราวกับคอยใครบางคนและแล้วเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นพร้อมร่างเล็กที่โผล่พ้นแนวไม้มาเด็กชายในชุดผ้าฝ้ายธรรมดาเดินมาพร้อมใบหน้าย่นเล็กน้อยสีหน้ากึ่งขุ่นกึ่งเขิน ข้ามาแล้วเขาร้องแต่ในน้ำเสียงมีความไม่สบอารมณ์แฝงอยู่ฮันจินหลงมองแล้วเลิกคิ้วครั้งนี้เจ้าดูไม่ร่าเริงเหมือนคราวก่อนเด็กชายเดินเข้ามาใกล้ก่อนหยุดยืนเท้าเอวตรงหน้าเขาเพราะถ้าลืมอะไรบางอย่างต่างหากเล่าอะไรฮันจินหลงถามหยกของข้าไงอี้เฉินชี้ที่คอของตนแม่ข้าถามว่ามันหายไปไหนข้าเลยต้องโกหกว่าทำหล่นกลางป่าตอนนี้ข้ามาเอาคืนแล้ว หานจินหลงชะงักเล็กน้อยก่อนหยิบหยกครึ่งเสี้ยวสองชิ้นจากถุงผ้าที่เหน็บไว้ในอกเสื้อแววตาเขาอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดเขายื่นหยกชิ้นหนึ่งให้เด็กชายอี้เฉินคว้าหยกของตนกลับไปอย่างเร็วก่อนจะเงยหน้าขึ้นพูดเสียงแข็งหยกนี้แม่ให้ข้าข้าต้องเอาคืนท่านอย่ามาขโมยของเด็กนะ ฮันจินหลงหัวเราะเบาๆข้าไม่ได้ขโมยข้าแค่เฝ้ามองมันเหมือนข้าเคยเห็นมันมาก่อนเด็กชายเงียบไปเล็กน้อยขณะที่สายตายังจับจ้องอีกชิ้นที่อยู่ในมือของฮันจินหลง และอีกชิ้นนั่นละเหมือนของข้าเลยใช่มันเป็นของข้าเขาตอบพลางยื่นสองชิ้นมาเทียบกัน ดูสิมันต่อกันได้สนิทเหมือนมันเคยเป็นชิ้นเดียวกันอี้เฉินมองอย่างตกตะลึงครู่หนึ่งก่อนเงยหน้ามองชายหนุ่มอย่างพินิจแปลว่าเราต้องรู้จักกันแน่เลย เด็กชายว่าฮันจินหลงหัวเราะเบาๆอาจจะใช่หรืออาจเป็นฟ้าลิขิตก็ได้งั้นวันนี้เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม เขาถามต่อพร้อมยื่นมือเล็กๆออกมา ฮันจินหลงสบตาเขานิ่งก่อนยื่นมือไปจับเบา แสงแดดยามสายอ่อนเริ่มคลี่คลายผ่านยอดไม้ลูบไล้ผืนหญ้าทว่าภายในใจของแม่ทัพผู้เกรียงไกรกลับมีพายุเงียบถามอยู่ทุกขณะฮันจินหลงยืนอยู่ใต้เงาไม้เสี้ยวหยกทั้งสองยังคงอยู่ในมือหนึ่งชิ้นของเขาอีกหนึ่งเพิ่งคืนให้เด็กชายผู้นั้น แม่ของเจ้าให้มา ประโยคธรรมดานั้นกลับฝังแน่นอยู่ในห้วงคิดของเขาไม่หยุดแม่ของเด็กคนนั้นนางถามหาหยกเขาหลับตาลงชั่วครู่เสียงของเด็กชายยังดังสะท้อนในใจแม่ถามหาหยกข้าบอกว่าอาจทำหล่นในป่าหานจินหลงขมวดคิ้วแน่นความรู้สึกบางอย่างตีขึ้นมาจากก้นบึ้งใจ ความสงสัยแผ่ซ่านราวกลุ่มหมอกควันล้อมรอบจิตใจที่เคยหนักแน่นมั่นคงเหตุใดแม่ของเจ้าจึงมีหยกที่เหมือนกับของข้าเหตุใดเด็กนั่นจึงมีแววตาคล้ายข้าในวัยเยาว์และเหตุใดข้าถึงรู้สึกว่านางไม่ใช่คนแปลกหน้าเขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังทิศที่เด็กน้อยหายลับไปเมื่อตะกี้ ภาพหญิงสาวผู้เป็นสาวใช้ที่เดินออกมารับยังติดตาแต่กลับไม่มีแม้เงาของมารดาเด็กเลยแม้แต่น้อยเจ้าเป็นใครกันแน่แม่ของเด็กน้อยผู้นั้นมือใหญ่กำแน่นบนหยกชิ้นเดิมของตนดวงตาคมเข้มทอประกายวาบหรือว่าไปซินเอ๋อเพียงชื่อที่ผุดขึ้นมาในใจหานจินหลงก็รู้สึกเหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะ แม้เขายังไม่อาจมั่นใจแต่นับแต่นี้เขาจะไม่ปล่อยให้ปริศนาเบื้องหน้าล่องลอยอยู่นอกสายตาอีกต่อไปเสียงฝีเท้าของเด็กน้อยเร่งรีบก้องไปทั่วเรือนเล็กกลางป่าอี้เฉินเปิดประตูด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและตะโกนขึ้นทันทีท่านแม่ข้ากลับมาแล้วไปซินเอ๋อที่กำลังเตรียมอาหารอยู่หันขวับ ก่อนจะรีบก้าวเข้ามาหาลูกชายอย่างเป็นห่วงเจ้าหายไปไหนอีกแล้วอี้เฉินแม่รอกินข้าวกับเจ้านานแล้วนะอี้เฉินส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนจะหยิบหยกครึ่งเสี้ยวออกมาโชว์นี่ไงท่านแม่หยกของข้าไม่หายแล้วนะเห็นหรือยังหญิงสาวชะงักครู่หนึ่งก่อนจะเบนสายตาลงมองสิ่งของที่เด็กชายหอบมาเต็มสองมือ กระเป๋าหนังใบเล็กอาหารแห้งผลไม้น้ำสมุนไพรและของเล่นไม้ชิ้นหนึ่งที่ดูประณีตอย่างยิ่งของพวกนี้ใครให้เจ้ามาน้ำเสียงของนางแม้ไม่ดุแต่ก็แฝงด้วยความสงสัยจับใจเด็กชายอึกอักเล็กน้อยก่อนตอบด้วยรอยยิ้มกลบเกลื่อนข้าข้าไปเจอท่านลุงใจดีคนหนึ่งเขาให้มาเพราะเห็นข้าเดินเล่นคนเดียว ท่านลุงไปซินเอ๋อเลิกคิ้วทันทีและเขาเป็นใครเขาแต่งกายอย่างไร อี้เฉินรีบเบี่ยงสายตายกของเล่นขึ้นมาปิดหน้าแล้วตอบลอยๆเออข้าจำไม่ได้แล้วท่านแม่อย่าดุเลยข้าไม่เป็นไรจริงๆเด็กน้อยรีบเสริมเสียงอ้อนเขาแค่ให้ของเล่นไม่ได้พาไปไหนไกลสายตาของไปซินเอ๋อยังคงจับจ้องเด็กชายอย่างไม่ไว้วางใจนางรับหยกมาพลิกดูก่อนจะพูดแผ่วเบา เจ้ารู้ใช่หรือไม่ว่าหยกเสี้ยนี้สำคัญกับแม่เพียงใดมันไม่ใช่ของเล่นแต่มันคือหัวใจของแม่อี้เฉินเงียบไปดวงตาเขากระพริบทีคล้ายรู้สึกผิดก่อนจะกอดเอวแม่แน่นแล้วพูดเบาๆข้าสัญญาว่าจะไม่ทำหายอีกทำไมอย่าเศร้าเลยนะข้าแค่แค่อยากเก็บไว้ใกล้ตัวเสมอ ไปซินเอ๋อลูบผมลูกเบาๆหัวใจนางเต็มไปด้วยคำถามทว่ามิอาจบีบบังคับเด็กชายให้พูดในสิ่งที่ไม่พร้อมเพียงได้แต่คิดอยู่ในใจท่านลุงผู้นั้นเขาคือใครกันแน่เหตุใดจึงดูเหมือนให้ของแก่ลูกข้าอย่างไม่คิดเสียดายเสียงกีบม้าดังขึ้นเบาๆเมื่อชายร่างสูงในชุดธรรมดาแต่เต็มไปด้วยราศีแม่ทัพจูงเด็กชายร่างเล็กลงจากม้า มือเล็กๆจับชายเสื้อเขาแน่นดวงตากลมใสเบิกกว้างเมื่อเห็นแผงลอยของขนมผลไม้และของเล่นมากมายท่านลุงที่นี่สวรรค์ใช่ไหมเด็กชายตะโกนอย่างตื่นเต้นวิ่งนำหน้าเขาไปไม่กี่ก้าวหานจินหลงยิ้มบางๆมองเด็กน้อยอย่างเอ็นดูก่อนจะเดินตามอย่างเงียบๆและซื้อของเล่นที่เด็กจ้องอยู่นานมามอบให้ วันนี้เจ้ามีอิสระอยากไปไหนก็เลือกมาข้าจะพาเจ้าไปจริงนะ เด็กชายอี้เฉินตาวาววิบวับงั้นข้าอยากไปกินขนมดูหุ่นเชิดแล้วก็เล่นม้าหมุนเวลาผ่านไปหลายชั่วยามทั้งสองตระเวนชมเมืองหัวเราะสนุกสนานราวกับเป็นพ่อลูกหานจินหลงแทบลืมไปว่าตนอยู่ท่ามกลางภาระและหน้าที่ของแม่ทัพผู้เคร่งขรึม เขาเงยหน้ามองแสงอาทิตย์เริ่มลาลับฟ้าคลุ้มเงาเย็นแต่เขายังไม่รีบกลับเขาอยากรู้อยากเห็นสิ่งที่แม่ของเด็กจะทำหากเจ้าหายไปแม่เจ้าจะตกใจหรือไม่จะออกมาตามหาหรือเปล่าใจเขากระสับกระส่ายคล้ายต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่างกับตัวเองไปซินเอ๋อวางช้อนไม่ลงเงียบมองบานประตูที่ยังไม่เปิด แสงแดดยามเย็นสาดเข้ามาทว่าร่างเล็กของลูกชายยังไม่กลับมาให้เห็นอี้เฉินนางเอ่ยชื่อเบาๆดวงหน้าเริ่มซีดเผือดเมื่อเวลาก้าวข้ามชั่วยามสาวใช้รีบเข้ามาคุณหนูเจ้าคะหรือจะให้ข้าออกตามหาเขาไม่เคยหายไปนานขนาดนี้ไปซินเอ๋อลุกพรวดน้ำเสียงเริ่มสั่นใจคอไม่ค่อยสู้ดี เสียงน้ำตกกระทบหินดังระงมแต่ไม่อาจกลบเสียงหัวใจของหญิงสาวผู้หนึ่งที่วิ่งฝ่าดงหญ้าเรียกลูกชายด้วยเสียงสั่นเครืออี้เฉินอี้เฉินเจ้าอยู่ที่ไหนลูกเสียงของไปซินเอ๋อดังแว่วสะท้อนท่ามกลางหุบเขาน้ำตานางรินไหลจนมองทางแทบไม่เห็นนางกวาดสายตาเลาะหาตามแนวต้นไม้ริมลำธาร มือน้อยๆที่เคยนุ่มนิ่มยามกุมอยู่ในอ้อมแขนนางเวลานี้กลับไร้เงาเจ้าบอกแม่ว่าจะกลับก่อนค่ำเหตุใดถึงไม่รักษาสัญญานางพร่ำเบาๆทั้งที่ขาสั่นแรงและลมหายใจขาดห้วงทันใดนั้นเสียงเด็กชายดังขึ้นจากเบื้องหน้าแม่ข้าอยู่นี่อี้เฉินวิ่งมาพร้อมรอยยิ้มกว้าง ไปซินเอ๋อโผล่เข้าสวมกอดลูกไว้แน่นสองแขนโอบรัดร่างเล็กไว้ราวกับกลัวจะหายไปอีกนางดึงแขนเด็กออกเล็กน้อยใช้สองมือจับที่แก้มเล็กๆของลูกชายสายตามองสำรวจตามเนื้อตัว เจ้าบาดเจ็บที่ใดหรือไม่น้ำเสียงเต็มไปด้วยความห่วงใยในจังหวะที่ทั้งสองแม่ลูกกำลังกอดกัน เสียงทุ้มหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังไปเออไปเออเป็นเจ้าจริงๆด้วยเสียงนั้นอบอุ่นและแฝงความสั่นสะท้านราวกับความฝันที่กลายเป็นจริงไปซินเอ๋อชะงักทันทีร่างของนางแข็งค้างนางค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆดวงตาคู่งามสบเข้ากับสายตาคมกริบของชายผู้หนึ่ง เขาก้าวช้าๆเข้ามาใกล้แสงอาทิตย์ยามเย็นทอดผ่านบ่ากว้างของเขาราวกับชโลมให้ทุกอย่างหยุดนิ่งหานจินหลงยืนอยู่ตรงนั้นไม่ห่างกายร่างสูงสง่าสวมชุดแม่ทัพขาดรุ่งริ่งเล็กน้อยจากสนามรบแต่ไม่มีสิ่งใดบดบังแววตาที่จ้องมองนางราวกับพบสิ่งที่เฝ้ารอทั้งชีวิต ไปซินเอ๋อเบิกตากว้างดวงหน้าแทบไร้สีหานจินหลงเสียงน้ำไหลแผ่วเบาเป็นฉากหลังให้กับบรรยากาศตึงเครียดหลังการพบเจอไปซินเอ๋อยืนโอบกอดอี้เฉินแน่นสายตายังเต็มไปด้วยความสับสนและไม่อาจปิดบังร่องรอยน้ำตาหานจินหลงก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาเขามีทั้งความปวดร้าวและความหวัง เขาไม่เคยคิดว่าวันนี้จะมาถึงหานจินหลงเสียงต่ำละมุนแต่สั่นไหวข้าตามหาเจ้ามาทั้งชีวิตทั้งที่อยู่ใกล้เพียงลมหายใจแต่ข้ากลับมองไม่เห็นเขาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะคว้าบางสิ่งจากแขนเสื้อหยกครึ่งเสี้ยวอีกชิ้นถูกหยิบขึ้นมานี่คือหยกของข้า เขายื่นมันออกมาตรงหน้านาง หยกอีกครึ่งมันอยู่ที่เจ้าใช่หรือไม่ ไปซินเอ๋อเม้มริมฝีปากแน่นนางหลบสายตาคล้ายไม่กล้าตอบทำไมเจ้าไม่บอกข้าตั้งแต่แรกน้ำเสียงของเขาแผ่วลง เจ้าคือคนที่ข้ามอบมันให้ในวัยเยาว์คนที่ข้าฝังใจแต่กลับเป็นข้าเองที่หลงทางและทำร้ายนางซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าวมองเด็กน้อยในอ้อมแขนของนาง อี้เฉินเขาคือลูกของข้าใช่หรือไม่ไปซินเอ๋อสะอึกเล็กน้อยดวงตาแดงช้ำสั่นไหวแต่ยังไม่เอ่ยตอบหานจินหลงคุกเข่าลงตรงหน้านางเขาเอื้อมมืออย่างแผ่วเบาไปแตะมือเล็กของลูกชายในนามของตระกูลหานเขาคือสายเลือดของข้าเขาสมควรได้อยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่ ข้าไม่ขอสิ่งใดจากเจ้าแค่ให้โอกาสข้าได้อยู่เคียงข้างเจ้าอีกครั้งได้ไถ่บาปทั้งหมดที่เคยทำความเงียบงันระหว่างคนทั้งสามชั่วขณะหนึ่งมีเพียงเสียงลมหายใจอี้เฉินเงยหน้ามองแม่และพ่อสลับกันน้ำเสียงแผ่วเบา ท่านพ่อไปซินเอ๋อยืนนิ่งน้ำตาเอ่อคลอแต่เสียงของนางหนักแน่นและสั่นเครือ ไปซินเอ๋อแต่ข้าข้าคือลูกของคนที่ท่านเกลียดที่สุดเลือดในกายข้าคือเลือดของตระกูลไปตระกูลที่ท่านชิงชังที่สุดเสียงของนางพร่าริมฝีปากสั่นดวงตาแดงช้ำเมื่อสบตาเขาคนที่นางเคยรักที่สุด แม้ท่านจะบอกว่าให้อภัยแต่ข้ารู้ดีว่าท่านไม่มีวันลืมความหลัง ไม่มีวันลืมว่าใครคือลูกใครข้าไม่สมควรจะอยู่ในชีวิตของท่านอีกต่อไปนางก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วหันหลังเดินจากไปทันทีโดยไม่หันกลับมามองแม้เพียงครั้งเดียวอี้เฉินยืนนิ่งมองแม่ของเขาที่ก้าวห่างออกไปหานจินหลงยืนอยู่กับความว่างเปล่าในหัวใจ แววตาเขาคล้ายจะพังทลายลงอีกครั้งอี้เฉินเงยหน้ามองชายร่างสูงเบื้องหน้าเด็กชายมองพ่อของตนที่ยืนนิ่งคล้ายต้องมนแววตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจและความร้อนรนเขาเอื้อมมือเล็กๆไปจับแขนเสื้อของหานจินหลงเขย่ามันเบาๆแล้วเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่นเกินวัย อี้เฉิน ท่านพ่อท่านจะยืนอยู่เฉยๆทำไมล่ะตามท่านแม่ไปสิเร็วเข้าเสียงของเขาอ่อนโยนแต่หนักแน่นพอที่จะทำให้ชายผู้หนึ่งสะดุ้งจากภวังค์หานจินหลงเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยแววลังเลความเจ็บปวดและความหวังอี้เฉินท่านแม่รักท่านนะแม้ท่านจะพูดร้ายกับนางทำร้ายหัวใจนาง แต่นางก็ไม่เคยพูดร้ายถึงท่านให้ข้าฟังเลยสักครั้งเดียว เด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งแล้วเอ่ยต่อท่านพ่ออย่าให้ข้าต้องอยู่กับแค่ครึ่งหนึ่งของครอบครัวอีกเลยหานจินหลงสบตาเด็กน้อยตรงหน้าคำพูดนั้นแทงลึกถึงหัวใจที่ปิดกั้นมานานเขากำมือแน่นสูดลมหายใจก่อนจะหันหลังวิ่งออกไปในทิศทางเดียวกับที่นางจากไป เสียงฝีเท้าหนักแน่นบนพื้นดินดังก้องทิ้งไว้เพียงเงาของเด็กชายที่มองตามด้วยรอยยิ้มบางเบาเสียงฝีเท้าเร่งรีบดังมาจากหน้าทางเดินไปซินเอ๋อเพิ่งเปิดประตูเข้ามาภายในเรือนพักยังไม่ทันได้หายใจให้ทั่วท้องเสียงเรียกจากด้านหลังดังขึ้นด้วยน้ำเสียงเจือปนลมหายใจรุนแรง หานจินหลงไปเอ๋อนางชะงักฝีเท้ามือยังจับบานประตูดวงตาแดงช้ำเมื่อเสียงนั้นดังขึ้นนางไม่แม้แต่จะหันกลับไปมองไปซินเอ๋อเสียงสั่นท่านตามมาทำไมหานจินหลงไม่ตอบในทันทีแต่ก้าวเข้าใกล้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสิ่งที่อัดแน่นอยู่ในใจหานจินหลง เพราะข้าคิดถึงเจ้าคิดถึงทุกคืนวันที่ไม่มีเจ้าอยู่นางหันขวับกลับมาดวงตาเต็มไปด้วยความปวดร้าวไปซินเอ๋อแต่ท่านกลับผลักไสข้าในวันที่ข้าต้องการท่านที่สุดทันใดนั้นเสียงฝีเท้าของผู้มาใหม่ก็ดังขึ้นอ๋องเว่ยปรากฏตัวตรงหน้าประตูเขาหยุดยืนด้วยท่าทางสุขุมสายตาคมปลาบมองทั้งสอง อ๋องเว่ยข้ามาเห็นว่าท่านแม่ของอี้เฉินกลับมาอย่างกระวนกระวายข้าก็แค่เป็นห่วง จึงมาเยี่ยมดูบรรยากาศตกอยู่ในความเงียบชั่วครู่สายตาสามคู่สบกันอยู่กลางลานหน้าประตูหานจินหลงหันไปมองอ๋องเว่ยด้วยแววตาระคนทั้งขอบคุณและระแวงหานจินหลงเสียงเย็น ดูเหมือนท่านจะดูแลนางแทนข้าได้ดีกระทั่งเลี้ยงดูลูกของข้าด้วยอ๋องเว่ยยิ้มบางไม่ถึงกับเลี้ยงดูข้าเพียงให้เกียรตินางในฐานะคนที่ข้าเคารพไม่เหมือนบางคนที่เคยผลักไสนางทั้งน้ำตาคำพูดนั้นเปรียบดั่งคมดาบแทงเข้ากลางใจของหานจินหลงเขากำมือแน่นแต่ไม่โต้ตอบ ไปซินเอ๋อเสียงสั่นกลั้นน้ำตาข้าไม่ต้องการให้ใครมาทะเลาะกันเพื่อข้าอีกแล้วโดยเฉพาะต่อหน้าลูกของข้าเสียงของนางสะอื้นเล็กน้อยก่อนจะกล่าวอย่างหนักแน่นไปซินเอ๋อท่านอ๋องข้าต้องขออภัยด้วยเพคะ ขอท่านทั้งสองกลับไปเถอะข้ายังไม่พร้อมจะฟังหรือพูดกับใคร นางปิดประตูช้าๆทิ้งให้สองบุรุษยืนเผชิญหน้ากันเงียบงันเสียงลมพัดเอื่อยผ่านสวนหน้าเรือนทิ้งความอึดอัดไว้ในอากาศราวกับไม่อาจสลาย หลังจากประตูถูกปิดลงหานจินหลงยังยืนนิ่งราวกับรากฝังแน่นอยู่ที่เดิมเงาของเขายาวทอดลงบนพื้นตามแสงโคมไฟลานเรือนแววตาคมกร้าวในยามศึกกลับอ่อนแอลงด้วยความสำนึกริมฝีปากที่เคยเย็นชาสั่นไหวเล็กน้อยอ๋องเว่ยเสียงเรียบข้ายังจำได้วันที่นางหลบมาร้องให้กับข้า นางพูดเพียงว่าข้าเพียงอยากเป็นผู้หญิงธรรมดาไม่ใช่หมากในมือใครไม่มีเสียงตอบจากหานจินหลงเขายืนนิ่งไม่โต้เถียงไม่ประชดไม่แม้แต่จะหันไปมองอ๋องเว่ยอ๋องเว่ยยิ้มบางแต่น้ำเสียงเปี่ยมความหมายข้าเคยอยากแย่งนางมาจากเจ้าแต่ตอนนี้ข้าเพียงหวังว่า เจ้าจะไม่ทำให้นางเสียน้ำตาอีกไม่มีถ้อยคำจากแม่ทัพผู้เกรียงไกรมีเพียงแววตาเหนื่อยล้าและเศร้าลึกจนไม่อาจเอ่ยแล้วเขาก็หมุนกายเดินจากไปช้าๆทุกย่างก้าวเหมือนมีหินถ่วงที่ข้อเท้าทุกลมหายใจเหมือนมีมีดทิ่มในอกภายในเรือนแม่ทัพห้องหนังสือ หานจินหลงนั่งนิ่งอยู่หน้าตะเกียงเบื้องหน้าเขาคือกล่องไม้ที่เก็บหยกครึ่งเสี้ยวเขาเปิดมันออกอีกครั้งดวงตาแดงช้ำจ้องมองหยกนั้นราวกับจะร้องไห้เขาคว้ากระดาษแผ่นหนึ่งออกมาเขียนอะไรบางอย่างด้วยมือสั่นๆตัวหนังสือแข็งทื่อไม่เป็นระเบียบเหมือนเคย เหมือนหัวใจที่กำลังปั่นป่วนซินเอ๋อข้าทำร้ายนางทุกครั้งที่มีโอกาสแต่ข้ากลับไม่เคยลืมเด็กหญิงในชุดผ้าฝ้ายเก่าๆที่ยืนร้องไห้ใต้ต้นเหมยในฤดูเหมันวันนั้นเลยเขาวางพู่กันลงอย่างแผ่วเบาและเอนกายพิงเก้าอี้ปิดเปลือกตาช้าๆในความมืด มีเพียงใบหน้าของหญิงสาวและเสียงหัวเราะของเด็กชาย วงเวียนอยู่ในหัวใจเขาไม่เคยห่างไปไหนสายลมเย็นพัดพาใบไม้ปลิวไหวบ้านไม้เรียบง่ายกลางธรรมชาติร่มรื่นเสียงม้าดังใกล้เข้ามาพร้อมเงาร่างของชายชุดแม่ทัพบนหลังม้าไปซินเอ๋อเดินออกมาที่ระเบียงหน้าบ้าน ในแววตาเต็มไปด้วยความแปลกใจปนระแวงไปซินเอ๋อเสียงเรียบเหตุใดท่านจึงมาที่นี่หานจินหลงลงจากม้าเดินตรงเข้าไปเงียบๆเรือนนี้อยู่เงียบสงบข้าจึงคิดจะมาพักบ้างสักระยะเขาเว้นวรรคก่อนเอ่ยเสียงเบาหากไม่เป็นการรบกวนเจ้าเกินไปไปซินเอ๋อเม้มริมฝีปากแน่นเงียบงัน ไม่รู้ว่าควรจะผลักไสหรือเผชิญหน้า ทันใดนั้นเสียงเล็กใสก็ดังขึ้นอี้เฉินโผล่มาจากหลังบ้านตาเป็นประกายท่านพ่อท่านมาอยู่ด้วยจริงๆด้วยเยกเด็กชายวิ่งเข้าไปจับชายเสื้อของบิดาไว้แน่นอี้เฉินท่านแม่แม่ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าท่านพ่อจะมาหาพวกเราแบบนี้เราจะได้กินข้าวด้วยกันทุกวันข้าอยากให้ท่านพ่ออยู่สอนฟันดาบด้วย ไปซินเอ๋อเงียบอยู่ชั่วครู่สบตาลูกชายแล้วหันกลับมามองชายตรงหน้าสายตาของหานจินหลงไม่ได้เย่อหยิ่งไม่ได้ประชดประชันมีเพียงแววอ่อนล้าที่เต็มไปด้วยการสำนึกหานจินหลงเสียงนิ่งแต่หนักแน่นข้าเคยทำผิดมากมายแต่วันนี้ข้าไม่มาในฐานะแม่ทัพไม่ใช่ผู้มีอำนาจ แต่เป็นชายคนหนึ่งที่อยากอยู่กับคนที่เขารักไปซินเอ๋อเบือนหน้าไปอีกทางเสียงสั่นท่านเคยพูดว่าจะล้างแค้นตระกูลข้าเคยบอกว่าข้าไม่มีค่าวันนี้ท่านมาด้วยเหตุใดกันแน่หานจินหลงก้มหน้าลงนิดคล้ายยอมรับข้ามาเพราะหัวใจข้าไม่อาจอยู่ห่างจากเจ้าและลูกได้อีก อี้เฉินยิ้มร่าร้องแทรกแปลว่าพวกเราจะได้เป็นครอบครัวแล้วใช่ไหมเสียงลมพัดเบาๆคล้ายหยอกเย้าดวงตาของไปซินเอ๋อสั่นไหวเธอยังไม่ตอบรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแสงอาทิตย์อัสดงบ้านไม้เล็กๆสว่างด้วยแสงตะเกียงเสียงหัวเราะของอี้เฉินดังแว่วพร้อมเสียงของหานจินหลงที่สอนท่าฟันดาบท่าแรก ไปซินเอ๋อเฝ้ามองเงียบๆจากระเบียงในแววตาเริ่มมีแสงอบอุ่นที่นางไม่กล้าหวังมาก่อนค่ำคืนณบ้านไม้กลางป่าแสงตะเกียงริบหรี่ในห้องน้อยแสนอบอุ่นเด็กชายอี้เฉินหลับไหลแน่นิ่งใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มจากความสุขที่ได้เล่นฟันดาบกับท่านพ่อทั้งวัน หานจินหลงก้มลงช้อนร่างเล็กขึ้นเบาๆพาไปวางบนเตียงไม้เขาเก็บผ้าห่มอย่างทนุถนอมคลี่ให้เรียบร้อยแล้วห่มคลุมจนถึงอกดวงตาคมทอดมองใบหน้าเล็กที่หลับไหลอย่างอ่อนโยนแต่ยังไม่ทันจะได้ยืนขึ้นเต็มตัวเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากบานประตูห้องไปซินเอ๋อเสียงเรียบแต่แฝงความกังวล ท่านกลับไปได้แล้ว ข้าจะดูแลเขาเองหานจินหลงชะงักนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันมามองนางเขาเดินมาหยุดตรงหน้านางก่อนจะคว้ามือของนางไว้อย่างอ่อนโยนแววตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความว้าวอนที่แทบไม่เคยมีให้ใครหานจินหลงเสียงทุ้มต่ำเจ้าอย่าผลักไสข้าเลย คืนนี้ขอข้านอนที่นี่กับเจ้ากับลูกได้หรือไม่ไปซินเอ๋อหน้าแดงระเรื่ออย่างห้ามไม่อยู่รีบดึงมือกลับทันทีนางหันหลังให้เขาอย่างรวดเร็วปกปิดสีหน้าที่ปั่นป่วนไปซินเอ๋อพยายามรักษาน้ำเสียงให้มั่นคงท่านจะนอนได้อย่างไรที่นี่ไม่เหมือนจวนแม่ทัพหรอกนะไม่มีที่นอนนุ่มไม่มีข้ารับใช้ไม่มีแม้แต่หมอนดีๆนางพูดไปเดินออกจากห้องไปด้วยท่าทีร้อนรนร่างของหานจินหลงหยุดยืนอยู่ในห้องอยู่ชั่วขณะ ก่อนจะเดินตามนางออกไปโดยไม่ลังเลสายลมกลางคืนเย็นเยือกนางยืนพิงราวระเบียงมือกำแน่นหานจินหลงเดินเข้ามาช้าๆหยุดยืนเคียงข้าง ทั้งสองไม่พูดอะไรสักคำแต่บรรยากาศระหว่างพวกเขาค่อยๆอุ่นขึ้นเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีถ้อยคำใดอธิบายได้ จู่ๆเสียงของหานจินหลงก็ดังขึ้นเบาๆหานจินหลงที่นี่ดีกว่าจวนแม่ทัพของข้ามากนักไปซินเอ๋อหันมามองอย่างสงสัยอะไรที่ทำให้ท่านพูดเช่นนั้นหานจินหลงสบตานางตรงๆเพราะที่นี่มีเจ้าและลูกของข้านางเม้มริมฝีปากแน่นไม่ตอบแต่น้ำตาหนึ่งหยดกลับไหลลงมาช้าๆโดยที่นางไม่รู้ตัว แสงเทียนสลัวๆส่องให้เห็นเงาร่างสองร่างอยู่ในห้องหานจินหลงนอนนิ่งอยู่บนฟูกเตียงที่ปูเรียบง่าย ส่วนอีกมุมของห้องไปซินเอ๋อยังนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้เล็กๆมืดวัดพู่กันอย่างเงียบงันร่างบางเอนพิงพนักเล็กน้อยเวลาผ่านไปปลายพู่กันหล่นลงจากมืออย่างช้าๆนางหลับไปโดยไม่รู้ตัวท่ามกลางความเงียบสงบหานจินหลงพลิกตัวลุกขึ้นจากเตียงก้าวเข้ามาใกล้เขาหยุดยืนอยู่ตรงหน้านางสายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายเขาค่อยๆก้มตัวลงช้อนร่างบางของนางขึ้นในอ้อมแขนอย่างทนุถนอมผิวแก้มของนางแนบอยู่กับอกเขา น้ำหนักของร่างนางเบาราวขนนกหัวใจของหานจินหลงเต้นช้าแต่หนักแน่นในอกเขาเดินช้าๆมาหยุดที่ขอบเตียงวางร่างนางลงอย่างแผ่วเบาจัดผ้าให้เธอเรียบร้อยก่อนจะโน้มตัวลงกระซิบที่ข้างหูนางเบาๆจนแทบไม่ได้ยินต่อไปนี้ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อไถ่โทษแก่เจ้า อภัยให้ข้านะไปเอ๋อเขาจ้องมองใบหน้านางนิ่งงันก่อนจะลุกขึ้นมานั่งพิงขอบเตียงนั่งเฝ้ามองนางเงียบๆราวกลัวว่าหากละสายตาเพียงชั่วพริบตานางจะหายไปจากเขาอีกครั้งลมยามดึกพัดผ่านหน้าต่างเบาๆค่ำคืนนี้หัวใจดวงหนึ่งกำลังเริ่มต้นการไถ่บาป ในขณะที่อีกดวงหนึ่งหลับไหลอย่างสงบโดยไม่รู้เลยว่ามีใครคนหนึ่งกำลังเฝ้ามองด้วยดวงใจที่สำนึกผิดอย่างแท้จริง
残风叶落，寒雪，赤云满天。酒入后愁，须几万遍。凭栏处独想念，黄落。